มีสลึงพึ่งบรรจบ เอิงเอิงไงครบ 4,000 บาทออมสบายยายขาดเดือนละหนเอ่ยบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต สินเชื่อบ้านและรถยนต์เอามายีต้องสนเอกสารการเงินเลยเอ่ย
วันนี้ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ แค่เดินบัญชีกสิกรไทยขั้นต่ำเพียง 4,000 บาท รับชัวร์วงเงินกู้สูงถึง 125 เท่า มาเดินวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า โทร 02 888 8888 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย รายการ Money Shot เดินบัญชีเพื่ออนาคตกับ K Group สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีปีใหม่ปี 2556 นะครับแล้วก็ขอต้อนรับนะครับคุณผู้ฟังหลายท่านที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมจะทำงานในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันเปิดทำงานหลังจากหยุดพักผ่อนหยุดยาวไปหลายวันนะครับหวังว่าคงจะชาร์จแบตกันอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับล่าสุดครับคุณผู้ฟังครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสจากโรงพยาบาลศิริราชพระราชทานพรแก่ประชาชนชาวไทยในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2556 นะครับ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ประชาชนชาวไทยในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2556 ณ โรงพยาบาลศิริราชเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อช่วงเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ มีความดังต่อไปนี้ครับประชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งมอบความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ท่านทุกคนให้มีความสุขมีความเจริญและความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งปรารถนาข้าพเจ้าขอขอบใจท่านเป็นอย่างมากที่พรั่งพร้อมกันมาให้กำลังใจแก่ข้าพเจ้าในคราววันเกิดด้วยความหวังดีจากใจจริงน้ำใจไมตรีจิตที่ทุกคนทุกฝ่ายแสดงออกในวันนั้นยังประทับอยู่ในความทรงจำของข้าพเจ้าไม่รู้ลืมในปีใหม่นี้ข้าพเจ้ายังปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเห็นคนไทยได้ทำจิตทำใจให้มั่นคงอยู่ในความเมตตาและความหวังดีต่อกันดูแลเอาใจใส่กันช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้กำลังใจแก่กันและกันผูกพันกันไว้อย่างญาติและฉันมิตรทุกคนทุกฝ่ายก็ได้ร่วมมือกันสร้างสรรค์ความสุขความเจริญมั่นคงให้แก่ตัวเองและชาติได้ ดังที่ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองรักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุกข์ปราศจากโรคภัยให้มีความสุขกายสุขใจตลอดศกหน้านี้โดยทั่วกันนะครับนี่เป็นการพระราชทานพรแก่ประชาชนชาวไทยในโอกาสปีใหม่พุทธศักราช 2556 นะครับผมได้อัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานและก็เผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์กรมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อช่วง 8 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับในขณะเดียวกันครับคุณผู้ฟังครับ ถ้าไปถามว่าคนไทยนะครับคนไทยอยากได้อะไรคนไทยก็นะครับอยากให้ในหลวงของเรานะครับทรงมีพระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและก็คงทรงหายจากพระอาการเจ็บป่วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นลำดับแรกๆเลยที่คนไทยปรารถนาในช่วงปีใหม่นี้นะครับทีนี้ไปดูเรื่องของสภาพการเตรียมรับมือนะครับการเตรียมรับมือกับการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงสายๆวันนี้ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับและผมเข้าใจว่าอีกสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่รถกลับเข้ามายังกรุงเทพมหานครหนาแน่นมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นครับทางผู้โดยสารเนี่ยมีการร้องเรียนมายังทางตำรวจจราจรว่ามีแท็กซี่นะครับไม่เพียงพอที่จะรับผู้โดยสารมีการโกงราคาหรือบางคันก็ไม่รับผู้โดยสารด้วยทางผู้บังคับการตำรวจจราจรพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยบอกว่าได้ประสานงานกับสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์รับจ้างหรือว่ารถแท็กซี่ให้ช่วยกันระดมรถแท็กซี่ในพื้นที่กรุงเทพให้มารองรับผู้โดยสารตามสถานีขนส่งโดยเฉพาะสถานีขนส่งหมอชิดที่มักจะพบปัญหารถแท็กซี่ไม่เพียงพอในการรับผู้โดยสารนะครับส่วนปัญหารถแท็กซี่ปฏิเสธการรับผู้โดยสารหรือโกงราคาตำรวจจราจรบอกว่าได้วางมาตรการนำตำรวจจราจรกลางออกมาประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ขับขี่แท็กซี่นะครับทางตำรวจจราจรประเมินว่าประชาชนที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดจะทยอยเข้ากรุงเทพหนาแน่นตั้งแต่ช่วงบ่าย 2 โมงวันนี้ครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าช่วงบ่าย 2 ถึง 5 ทุ่มของคืนนี้นะครับจะหนาแน่นนะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะหนาแน่นตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปเลยนะครับกรุงเทพมหานครก็จะกลับเข้าสู่ภาวะการคึกคัก หรือถ้าพูดจริงๆก็คือการจราจรจะกลับมาติดหนึบอีกครั้งหนึ่งก็เต็มที่ก็คือน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับโดยบกจรบอกว่าได้นำกล้องวงจรปิดมาช่วยกันจัดเส้นทางการจราจรตั้งแต่ช่วงก่อนเดินทางเข้าพื้นที่กทมและเชื่อว่าน่าจะสามารถดูแลปัญหาการจราจรได้นะครับอย่างเชื่อว่าน่าจะดูแลปัญหาการจราจรได้ส่วน บทสรุปนะครับ7วันอันตรายวันที่5วันนี้เป็นวันที่5มีผู้เสียชีวิตแล้ว254รายด้วยกันนะครับอุบัติเหตุสะสม 2,351 ครั้งลดลงจากปีที่แล้วจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่104 ครั้งเชียงใหม่เป็นแชมป์ในการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดส่วนที่เชียงรายนะครับรองแชมป์นะครับรองแชมป์เป็นเชียงรายและก็นครสวรรค์ส่วนจังหวัดที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยก็คือที่จังหวัดตราดนะครับขณะที่ยอดผู้บาดเจ็บทั้งสิ้น 2,454 คนลดลงจากปีที่แล้วจังหวัดที่มียอดผู้บาดเจ็บสูงสุดก็คือเชียงใหม่จำนวน105 คนส่วนยอดสะสมผู้เสียชีวิต254 คนลดลงจากปีที่แล้วเช่นกันนะครับจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคือจังหวัดนครปฐม12 คนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยมี4จังหวัดนะครับจังหวัดน่านจังหวัดนครพนมจังหวัดตราดแล้วก็จังหวัดตรังและแน่นอนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือเมาสุราแล้วก็ขับรถเร็วนั่นเองนะครับท่านที่ฟังอยู่แล้วก็อยู่ระหว่างการขับรถกลับเข้ากรุงเทพช่วยกรุณาเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องมีตัวเลขทั้งจำนวนอุบัติเหตุแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอยากให้ท่านเดินทางไปพบกับความสุขแล้วก็อยากจะให้เดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับพี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนถือโอกาสปีใหม่นี้นะครับพี่ต๋องนอกจากจะอวยพรปีใหม่กับเราแล้วจะมาคุยให้ฟังนะครับสำหรับคนที่เตรียมจะซื้อบ้านหรือเตรียมจะสร้างบ้านเนี่ยนะครับบ้านระบบแบบดั้งเดิมกับบ้านระบบสำเร็จรูปเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับทางเลือกสำหรับคนที่จะซื้อบ้านเป็นสิ่งที่ควรจะรู้ไว้ช่วงนี้พี่ต๋องพร้อมแล้วที่จะมาคุยให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ในช่วงวันปีใหม่อย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีปีใหม่คุณยุทธนาและคุณผู้ฟังนะครับ
พี่ต๋องครับเป็นยังไงบ้างกับปีเก่าที่ผ่านพ้นไปและก็ตั้งความหวังอะไรไว้บ้างสำหรับปีใหม่ปี 2556 ปีนี้ครับพี่ต๋องครับ
ครับก็จริงในช่วงปีใหม่ก็ได้มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวนะครับดูคุณแม่อยู่กับพี่ๆน้องๆผมว่ามันเป็นความสุขของสังคมไทยนะครับว่า
ครับ
ในช่วงเทศกาลเราคงต้องอยู่กับคนที่เรารักเราที่เคารพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้มีโอกาสพาคุณแม่พาพี่ๆไปเที่ยวบ้างไปอะไรบ้างได้ทำกิจกรรมร่วมกันผมว่านี่คือสังคมไทยนะครับซึ่งต่างชาติอาจจะไม่มีมุมนี้นะครับส่วนสิ่งที่อยากจะตั้งความหวังไว้ก็คือจริงๆอยากจะทำงานสนุกกับงานที่รับผิดชอบอยู่นะครับแล้วก็
ครับ ครับ
อยากจะหาข้อมูลเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะได้จากประสบการณ์ที่ออกพื้นที่บ้างหรือมา ให้ข้อคิดกับคุณผู้ฟังนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับปีใหม่นี้
ครับ เราก็เชียร์นะว่าเอ๊ะนอกจากข้อมูลในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ทำเลเด่นๆโครงการดีๆหลักในการเลือกซื้อคอนโดหลักในการตรวจรับมอบบ้านหลักในการเอ๊ะจะซื้อบ้านดีหรือว่าจะไปปลูกบ้านดีพี่ต๋องก็ให้เราอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ ก็อยากจะเห็นพี่ต๋องเขียนหนังสือเลยนะพาชิมพาเที่ยว
พาชิมพาเที่ยว
โอ้นะครับ
พาดูบ้าน
ใช่ใช่นะผมว่าน่าจะได้รับการตอบรับนะจากแฟนๆรายการเป็นอย่างดีเลยนะครับพี่ต๋องครับ
ครับ
เริ่มไปบ้างยังพี่
ก็จริงๆก็มีข้อมูลพยายามเก็บข้อมูลเอาไว้เวลาเราเดินสายหรือออกพื้นที่นะครับว่า
ครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่มารับผิดชอบงานเนี้ย
อืม
ด้วยความที่เป็นคนชอบดูแบบบ้านนะครับทำอะไรอยู่แล้วเนี่ย พอมารับงานจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นงานที่เราชอบจริงๆนะ
ครับ
แล้วก็จริงในเรื่องของบ้านแล้วเนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปอยู่อาศัยนะครับ
รายละเอียดมันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
รออยู่นะพี่นะ <laughs> เอาละครับมาปีใหม่ซึ่งยังเป็นวันหยุดอยู่ด้วยนะครับแต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนเลยฟังเราอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าไปต่างจังหวัดก็ยังฟังเราผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ ขออนุญาตขอความรู้พี่ต๋องตั้งแต่ต้นปีซะเลยนะครับเพราะว่ามีคำหนึ่งผมได้ยินมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ค่อยเคลียร์
ครับ ครับ
ก็คือคำว่าบ้านระบบสำเร็จรูปนะฮะ
ครับ
ก็เลยถือโอกาสมาขอความรู้พี่ต๋องตั้งแต่ต้นปีซะเลยว่าบ้านระบบสำเร็จรูปนั้นมันเหมือนหรือมันต่างกับบ้านระบบดั้งเดิมตรงไหนยังไงบ้างครับพี่ต๋อง
ครับเริ่มต้นปีใหม่แล้วก็พูดเรื่องกันใหม่ๆบ้างนะครับคือวันนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องของบ้านระบบสำเร็จรูปนะฮะกับบ้านระบบดั้งเดิมจริงๆอย่างนี้ต้องอยากจะทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังก่อนนะครับว่าบ้านระบบดั้งเดิมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือบ้านที่ใช้การก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูน
ที่เราเห็นกันเป็นประจำ
นะครับ ที่เราเห็นกันนะครับที่คนงานสมัยก่อนก็คือต้องเอาอิฐบล็อกนะครับหรือไม่ก็อิฐมอญก่อกันไปแล้วก็มาฉาบถูกไหมครับแต่วันนี้เนี่ยมันมีระบบการก่อสร้างในรูปแบบใหม่ซึ่งก็มีการใช้มาพอสมควรแล้วแต่อาจคนอาจจะยังไม่ค่อยทราบกันเท่าไหร่นะก็คือระบบบ้านสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
ซึ่งถามว่ามันคืออะไรมันก็คือการนำเอาโครงสร้างนะครับของบ้านสำเร็จรูปใหญ่ๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำด้วยอิฐมวลเบาซูเปอร์บล็อก
อืม
ซึ่งเราจะเห็นนะครับคล้ายๆอิฐมอญเดิมของเรานี่แหละครับแต่มันจะเป็นสีเทาๆนะแต่ความละเอียดของเนื้อปูนเนี่ยมันจะมีมากกว่า
ครับ อืม อืม
นะครับแต่เมื่อไปดูเรื่องความแข็งแรงทนทานแล้วเนี่ยมันจะมีมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างส่วนใหญ่เนี่ยที่เอามาใช้ในบ้านสำเร็จรูปก็ส่วนใหญ่จะเป็นโครงสร้างทางด้านเสาหรือคานนะครับหรือพื้นผนังต่างๆเนี่ยซึ่งจะทำมาสำเร็จรูปเลยมาจากโรงงาน
ครับ
นะครับแล้วก็เอานำมาประกอบในพื้นที่นะครับ
อืม อ๋อ
ซึ่งมีโอกาสนะครับได้เคยไปดูในโครงการลักษณะแบบนี้นะเขาเปิดให้ลูกค้าเนี่ยนะครับที่ไปซื้อบ้านหรือไปจองบ้านดูกันลักษณะการก่อสร้างเลยฮะตังพาวิสิต
ครับ อืม ครับ
ดูบ้านตัวอย่างนะครับ
อืม
ลูกค้าเองก็จะได้เห็นระบบการก่อสร้างเลยนะครับว่า
อืม
มันแข็งแรงจริงๆนะมันไม่ใช่บอกว่ามันเป็นกล่องกระดาษหรือเปล่ามันไม่ใช่
ตั้งแต่ตั้งแบบผูกเหล็กเสริมหล่อคอนกรีตคานพื้นนะเขาก็มาทำกันหน้างานใช่ไหมคือทำ
ใช่ครับ
มันสำเร็จมาแล้วตั้งแต่โรงงานแล้วก็เอามาต่อประกอบหน้างานนี่คือระบบของบ้านสำเร็จรูปถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยบริษัทที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้ระบบบ้านสำเร็จรูปเนี่ยใช่พฤกษาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับนะครับซึ่งพฤกษานี่จะเป็นเจ้าแรกเลยนะที่นำระบบการก่อสร้างลักษณะแบบนี้เนี่ยนำมาใช้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับเอ๊ะแล้วของเราเนี่ยถือว่าเป็นระบบบ้านสำเร็จรูป 100% ไหมครับพี่ต๋องครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าของเราเนี่ยยังไม่สำเร็จรูปเนี่ยสมบูรณ์แบบ 100% นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็นำแต่ถ้าในต่างประเทศแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นสำเร็จรูปจริงๆนะฮะ ที่มีโอกาสเผอิญได้มีโอกาสไปดูที่เยอรมันนะครับ
ที่เยอรมัน
ที่เยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาเป็นฐานจริงๆเลยนะฮะเป็นโครงจริงๆบันไดเข้ามาเสร็จเลยนะในตัวบ้าน
ครับ
มันไม่น่าเชื่อนะส่วนใหญ่แต่เราจะเอามาเป็นชิ้นๆถูกไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจะแตกต่างไปนะครับแต่ทีนี้ว่าถามว่าแล้วทำไมคนต้องมีเลือกเป็นทำบ้านสำเร็จรูปนะครับคือเนื่องจากว่าบ้านสำเร็จรูปเนี่ยจะทำให้การก่อสร้างเนี่ยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึง
ครับ
10-30% ทีเดียว นี่คือจุดแข็งนะครับถ้าเทียบกับบ้านระบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็สุดท้ายเมื่อมีการหล่อแบบทีมมาจากโรงงานแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันจะทำให้ลดระยะเวลาการก่อสร้างนี้ได้ถึงเกือบ
ครับ
40% เมื่อก่อนสร้างบ้านหนึ่งใช้เวลาประมาณ
ครับ
4-6 เดือนใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้อาจจะสร้างแค่3 เดือนเสร็จ
ครับแล้วมันจะแข็งแรงสู้ระบบเดิมได้ไหมครับพี่ต๋อง
ครับอันนี้ก็มีการพิสูจน์กันแล้วนะครับว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะอิฐมวลเบาไอ้ชื่อผมว่าคนตั้งชื่ออาจจะตั้งชื่อแบบ <laughs> ไม่ค่อยทำชักจูงลูกค้าสักนิดหนึ่งคือว่าอิฐมวลเบาบางทีมันไม่ได้เบานะครับมันมีความแข็งแรงและทนทานมาก
ครับ
นะซึ่งมีการพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจาะการกระแทกหรืออะไรแล้วนะครับ
เพราะว่าพอชื่อบอกอิฐมวลเบาหลายคนที่อยู่นอกวงการก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะก๋องแก๋งหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับนะครับ
จริงๆแข็งแรงใช่ไหม
แข็งแรงครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำเอา ระบบบ้านสำเร็จรูปมาใช้กับการก่อสร้างอาคารใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรงงานโรงพยาบาลโรงหนังหรือตลอดจนตอนนี้ที่เราเห็นชัดสุดก็คือคอนโดมิเนียม นะครับเพราะว่าถ้าคอนโดมิเนียมเนี่ยสร้างช้าเมื่อก่อนใช้เวลา2 ปี 3 ปีสร้างประมาณแค่18 เดือนหรืออะไรพวกนี้มันก็จะเร็วขึ้นงั้นถ้าสร้างช้าเนี่ยมันต้นทุนมันเยอะนะครับมันก็จะแบกต้นทุนไปเรื่อยวันนี้เนี่ยมีนวัตกรรมในเรื่องการเอาบ้านและพวกสำเร็จรูปเนี่ยมาใช้เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ
ครับ พี่ต๋องครับไหนๆก็ไหนๆแล้วขอความรู้ซะเลยว่าอะไรคือข้อดีของอิฐมวลเบาไหนๆเราพูดถึงเรื่องอิฐมวลเบาแล้วเนี่ยอยากรู้ข้อดีของอิฐมวลเบาหน่อยครับพี่ต๋อง
ครับจริงๆแล้วอิฐมวลเบาเนี่ยมันก็คือผลิตภัณฑ์คอนกรีตนะฮะชนิดใหม่นะครับซึ่งเกิดจากการใช้ปูนซีเมนต์นะครับทรายปูนขาวยิปซัมน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็สารกระจายฟองอากาศอันนี้สำคัญนะครับ ผสมกันนะครับเป็นสูตรเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทนะครับซึ่งเมื่อผสมออกมาแล้วสาระสำคัญของอิฐมวลเบาก็คือ1นะครับทนทานต่อทุกสภาพอากาศเลยอย่างที่เรียนให้ทราบและสามารถรับแรงอัดได้มากกว่าอิฐมอญ
ครับ
2-3 เท่า นะครับนี่คือความทนทานนะครับนี้จะไปดูเรื่องการทนความร้อนและทนไฟกันบ้าง
ครับ
ปกตินะเวลาไฟไหม้เนี่ยก็ปุ๊บเดียวไปหมดใช่ไหมฮะแต่ถ้าบ้านที่สร้างด้วยอิฐมวลเบาเนี่ยสามารถที่ทนไฟได้นานถึง
ใช่
2-4 ชั่วโมง
2 ถึง 4 ชั่วโมงเลยทนไฟ
นะครับแล้วก็สิ่งที่เราพบเลยนะครับขนาดนะครับของอิฐมวลเบาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มาตรฐานทุกชิ้น
ครับ
นะครับแต่ถ้ามันเป็นอิฐมอญเนี่ยใหญ่บ้างเล็กบ้างเห็นไหมฮะเรายังต้องมีการเลือกเลยเวลาหยิบอิฐมอญผมไปนั่งดูก็ก่อสร้างสมัยก่อนนั่นคือต้องมาเลือกเอ๊ะมันไซส์เท่ากันหรือเปล่าความหนาของอิฐนะครับ
ใช่ แล้วมันกันความร้อนเนี่ยอิฐมวลเบากับอิฐมอญเนี่ยอิฐมวลเบาจะกันความร้อนได้ดีกว่าอิฐมอญด้วยไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าจะกันของเราได้ดีกว่าอิฐมอญประมาณ 4-8 เท่านะครับ
โอ้โห นะแล้วอิฐมวลเบามันก็ต้องเบาใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ก็จะมีน้ำหนักที่น้อยกว่าด้วยในเทียบกับปริมาณการก่อสร้างที่เท่ากันนะครับ
แล้วมันกันเสียงได้ดีไหมครับพี่ต๋อง
กันเสียงด้วยนะครับลดความดังของเสียงจากนอกอาคารเข้ามานะครับ
นะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ไหมครับว่าประโยชน์ที่ผู้ซื้อบ้านจะได้รับถ้าเกิดซื้อแบบระบบสำเร็จรูปที่ใช้อิฐมวลเบาก็คือบ้านเนี่ยราคาถูกลงระยะเวลาในการก่อสร้างเสร็จเร็วขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นบ้านที่สามารถประหยัดพลังงานแล้วก็สามารถควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างได้ด้วยครับพี่ทองครับ
ใช่ครับนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะว่าจะได้บ้านราคาถูกลงแน่ๆนะฮะได้บ้านที่เร็วขึ้นนะครับด้านประหยัดพลังงานด้วยและมีความแข็งแรงทนทานนะครับ
แต่ว่ามีข้อดีแล้วมันก็น่าจะมีข้อจำกัดด้วยไหมครับ
ครับข้อจำกัดส่วนหนึ่งนะครับคือเนื่องจากว่าเวลาเราสร้างไปแล้วเป็นบ้านสำเร็จรูปเนี่ยไอ้การต่อเติมบ้านในภายหลังเนี่ยค่อนข้างทำยากนิดนึง
ต่อเติมภายหลังทำยาก
นะ ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราต่อเติมไปเนี่ยหากไม่ระวัดระวังดีๆเนี่ยมันจะมีความแตกร้าวได้ง่ายนะครับเนื่องจากมันเป็นวัสดุสำเร็จรูป
มันเป็นแผ่นๆมาแล้วนะ
ใช่ครับนะครับ
เพราะฉะนั้นข้อเสียข้อจำกัดก็คือต่อเติมภายหลังทำได้ยากนะครับเพราะถ้าไม่ใช้ผู้เชี่ยวชาญอาจเกิดปัญหารอยแตกร้าวได้ง่ายนะแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อโครงสร้างด้วยฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องต่อเติมจำเป็นอย่างยิ่งต้องปรึกษาวิศวกรหรือเจ้าของโครงการก่อนใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าอะไรเราไม่แน่ใจอยากจะต่อเติมนะแนะนำเลยนะควรจะปรึกษาวิศวกรหรือเจ้าของโครงการก่อนนะครับเพื่อเวลาเราทำลงไปจะได้ไม่เสียหายกับตัวบ้านนะครับ
นะ แล้วเจ้าบ้านระบบสำเร็จรูปเนี่ยเรื่องรูปแบบบ้านเนี่ยมันมีข้อจำกัดด้วยไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับเรื่องรูปแบบบ้านนี่ก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงเนื่องจากเวลามันหล่อมาส่วนใหญ่มันหล่อไปแล้วแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเวลาเราต้องการเรื่องของการโค้นมนหรืออะไรพวกนี้เนี่ยหรือการจะดูเรื่องความสวยงามเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปนิดนึงนะแต่ผมเชื่อว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นสาระสำคัญมากเพราะการที่จะทำให้บ้านดูดีสามารถอยู่แล้วสบายตาสบายใจคือมันมีเรื่องของการตกแต่งภายหลังโดยลักษณะของเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาได้นะครับ
ครับ ครับนะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างบ้านระบบสำเร็จรูปกับบ้านแต่ก็มันก็ยังมีอีกคำหนึ่งพี่ต๋องบ้านประหยัดพลังงาน
ครับ ครับ
แล้วมันจะเป็นเหมือนหรือต่างกับบ้านประเภทประหยัดพลังงานพี่ต๋องมันเหมือนกันไหมฮะประเภทเดียวกันไหมฮะ
ใกล้เคียงกันนะครับคือจริงๆหลักสำคัญของบ้านมันคือการปลูกบ้านที่ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันในรายการก็คือว่าคือต้องรู้หลักของแสงแดดแล้วก็ดูที่ตั้งของประเทศไทยเรานะฮะก็พยายามหลีกเลี่ยงซะนะครับโซนที่มันจะต้องโดนรับแดดเยอะๆเนี่ยอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่เรียนให้ทราบว่าไม่ควรจะเอาห้องนอนไปอยู่ใกล้กับโซนที่รับแดดเยอะๆเลย
ใช่
เพราะมันจะร้อนมากถูกไหมฮะแล้วบ้านเราส่วนใหญ่แล้วทิศที่จะรับแสงแดดมากที่สุดคือด้านทิศใต้กับทิศตะวันตก
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเอาห้องสำคัญห้องพักผ่อนหรืออะไรไปอยู่ในด้านนี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นกระแสลมร้อนเนี่ยมันจะทำให้บ้านเรานี้ร้อนไปด้วย
อืม
นะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องแก้นะครับเราสามารถทำได้ง่ายๆมากเลยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าเราอยู่กับบ้านแล้วเนี่ยเราต้องดูว่าสภาพบริเวณบ้านเรานี้เป็นยังไงสิ่งแวดล้อมเราเป็นยังไงนะครับสมมติว่าบ้านเราปลูกไปแล้วไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยก็เริ่มนะแนะนำควรจะใช้ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาช่วย
ครับ อืม ต้องสร้าง
มันก็จะใช่ครับ
ร่มเงาให้กับบ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นลักษณะการปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะถ้าบ้านมีพื้นที่เยอะๆแต่ร้อนจัดๆแนะนำพวกหูกระจงนะคะอันนี้ก็พยายามไปศึกษามาหูกระจงเป็นไม้ที่ลำต้นนี่มันตั้งตรงสูงแล้วก็เป็นชั้นๆ
อ่า ครับ
นะครับก็จะสามารถให้ร่มเงาได้มากนะครับหรือแม้กระทั่งบอกว่าเอ๊ะเราไม่อยากเอาต้นไม้มาเกะกะเดี๋ยวจะไปแทงตัวบ้านก็ทำเป็นตีไม้ระแนงกรองแสงซะ
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ
อืม ครับปลูกหูกระจงก็ได้หรือทำเป็นไม้ระแนงก็ได้ด้วยใช่ไหมครับมันก็จะช่วย
ใช่ครับนะครับ
ลด แสงกระทบตัวบ้านให้น้อยลงด้วยใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ครับ
นะแหมดีจังเลยนะครับแหมได้ทั้งความรู้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ <laughs> ทั้งบ้านระบบสำเร็จรูปแล้วก็บ้านประหยัดพลังงานด้วยบ้านประหยัดพลังงานพี่ต๋องย้ำว่าหลักการสำคัญก็คือต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดและกระแสลมร้อนนั่นเองนะครับแล้วก็หาทางพยายามจะสร้างร่มเงาให้กับตัวบ้านด้วยนะครับทีนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับนะมีบ้านแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่ามีบ้านอย่างเดียวก็คง
ใช่ครับ ครับ
จะอยู่ได้เหมือนกันแต่ถ้าจะให้ดีมันต้องตกแต่งให้พร้อมแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยมีสินเชื่อตัวหนึ่งเราเคยคุยกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังมี การไถ่ถามมาอยู่เลยก็คือเรื่องของสินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยอะไรคือสินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยครับพี่ต๋อง
ครับสำหรับสินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยก็เป็นบริการให้กู้ยืมนะครับเงินกู้เพื่อการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
โดยใช้หลักทรัพย์นะครับที่ปลอดภาระนะครับนำมายื่นขอสินเชื่อกับธนาคารได้นะครับ
ครับ
โดยลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกวงเงินกู้เบิกเกินบัญชีหรือเรียกว่า OD นะครับก็สามารถดำเนินการได้นะครับโดยเรากำหนดวงเงินสินเชื่อสูงสุดเนี่ยไม่เกิน
ครับ
80% ของราคาประเมินนะครับ
ครับ
โดยกำหนดวงเงินกู้ขั้นต่ำเนี่ยนะครับ ไม่น้อยกว่า 100,000 นะครับแล้วก็สูงสุดไม่เกิน10
ครับ
ล้านครับ
อ๋อขั้นต่ำ100,000สูงสุดไม่เกิน10 ล้านนะครับ สินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นเงินนะครับกับ K Home Equity อันนี้คือตัวเดียวกันใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับใช่ครับ
K Home Equity สินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยเป็นบริการให้กู้ยืมเงินเพื่อใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับโดยใช้หลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยของตัวเองจำนองเป็นหลักประกันแก่ธนาคารซึ่งพูดง่ายๆคือต้องเป็นบ้านที่ผ่อนหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นบ้านที่ปลอดภาระนะครับแล้วก็นำมาใช้ได้ครับ
นะครับหลักประกันที่ใช้จำนองเนี่ยต้องเป็นอะไรรูปแบบไหนได้บ้างนะครับพี่ต๋องครับ
ก็เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับทาวน์เฮาส์หรือว่าอาคารพาณิชย์ก็ได้นะครับ
ครับ
ยกเว้นที่ดินเปล่านะไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันได้
บ้านพร้อมที่ดินได้ไหมได้ทาวน์เฮาส์ได้ไหมได้อาคารพาณิชย์ได้ไหมได้
ใช่ครับ ครับ
ห้องชุดเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันยกเว้น
ครับ ได้ครับ
ที่ไม่ได้คือที่ดินเปล่าไม่ได้นะครับที่ดินเปล่าไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
สอบถามเพิ่มเติมที่ไหนยังไงครับพี่ต๋อง
ที่ www.khomesmilesclub.com นะครับกดหรือไม่ก็
ครับ
K Contact Center 02-888-8888 นะครับก็ได้เหมือนกันครับ
เอาละครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่ต๋องครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะพี่ต๋องของเรานะครับคุณอลงกตบุญมาสุขนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ สำหรับสินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยหรือ K Home Equity นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ www.khomesmilesclub.com หรือ K Home Loan Delivery ก็ได้ 028888888 แล้วก็กด 517 นะครับ ครับคุณผู้ฟังครับได้ความรู้ทั้งเรื่องของบ้านสำเร็จรูปที่ใช้อิฐมวลเบามีความแตกต่างจากบ้านระบบเดิมอย่างไร การจะทำให้บ้านเป็นบ้านประหยัดพลังงานโดยการลดความร้อนลดแสงแดดกระทบบ้านเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นหูกระจงก็ได้หรือการทำไม้ละแนงนะครับเอาไว้ข้างบ้านก็ได้การลดแสงแดดกระทบตัวบ้านก็จะทำให้บ้านเนี่ยร้อนน้อยลงลดอุณหภูมิที่จะสูงขึ้นของตัวบ้านนะครับและก็ยังมีตัวของสินเชื่อที่เราสามารถใช้บ้านที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันก็คือตัวของสินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยหรือ K Home Equity ก็ได้ด้วยนะครับเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นเงินกับ K Home Equity สินเชื่อบ้านทวีทรัพย์กสิกรไทยก็เป็นบริการให้กู้ยืมเงินเพื่อใช้จ่ายส่วนบุคคลโดยใช้หลักทรัพย์เป็นบ้านของเราเองเนี่ยแหละครับเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแก่ธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดินก็ได้ ทาวน์เฮาส์ก็ได้อาคารชุดหรือว่าเป็นคอนโดก็ได้แต่ที่ดินเปล่าไม่ได้นะครับสนใจก็ 028888888 พรุ่งนี้ลองโทรปรึกษาได้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน รายการ Money Shot เดินบัญชีเพื่ออนาคตกับ K Group สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
มีสลึงพึ่งบรรจบเอิงเอิงเอยครบ4,000 บาทออมสบายยายขาดเดือนละหนเอ้ยบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต สินเชื่อบ้านและรถยนต์เอาไม่ต้องสนเอกสารการเงินเลย
วันนี้ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ แค่เดินบัญชีกสิกรไทยขั้นต่ำเพียง 4,000 บาท รับชัวร์วงเงินกู้สูงถึง 125 เท่า มาเดินบัญชีกับกสิกรไทยวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า โทร 02 888 8888 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด